สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะช่องเกษตรหลังบ้านค่ะ สุชาแนลค่ะมื้อนี้เป็นเสาร์วันที่ยี่สิบแปดค่ะ เป็นมื้อที่พายุโนรูเข้ามานะคะฝนตกค่ะ เห็นบ่ฝนตก แต่ว่าได้ไปเกียเป็ดแล้วมื้อนี้รู้สึกว่าโชคดีแล้วก็ดีใจอีหลีค่ะ เพราะว่าเป็ดอี้เหลียงที่เลี้ยงไว้นะคะ ออกไข่แล้วเป็นตัวที่สองค่ะ ปกติเพิ่นออกไข่แค่ตัวเดียว มื้อละหน่วยแปดมื้อก็ได้แปดหน่วย แต่ว่ามื้อเช้านี้มีเป็ดตัวที่สองออกไข่เลยพี่น้องเดี๋ยวพาไปค่ะพี่น้องไปเบิ่งไข่แม่เป็ดไข่สองโตแล้ว โอ้ยฝนตกฝนตกฝนตกพากันตากฝนเนาะเบิ่งเกียอาหารแล้วนี่ให้ห้ามกับแหนแดงไปเบิ่งไข่กันค่ะมันออกออกไข่ตัวที่สองแล้ว ไปเบิ่งค่ะ นี่เข้ามาเข้ามา นี่ค่ะห้างหนึ่งนี่ห้างหนึ่งนี่เพิ่นออกโตแรกนี่โตแรกเพิ่นออกแปดหน่วยแล้วนี่มื้อเช้านี่ออกหน่วยหนึ่งแปดหน่วยนั่นเอาไปเก็บไปเข้าตู้ฟักแล้วพี่น้องลองเบิ่งค่ะเฮ็ดตู้ฟักเองด้วยกระดาษ นี่แม่หนึ่งก็เลยมาเห็นอีกมื้อเช้านี่ค่ะห้างหนึ่งนี่มาเห็นอีกห้างหนึ่งพี่น้องมันมืดเพราะว่ามันอยู่ในมุมค่ะ นี่อยู่ในนี่ห้างหนึ่งเป็นออกไข่สองแม่แล้วก็เลยดีใจหลายค่ะพี่น้องค่ะนี่ นี่ เก็บเลยค่ะ เก็บไปไว้ตู้ฟักเลย เก็บเลยนี่ห้างที่หนึ่งอันนี้ห้างที่หนึ่งนี่เป็นหน่วยที่หน่วยที่เก้าละค่ะนี่ อันนี้ห้างที่สองนี่ห้างที่สองเพิ่งได้สองหน่วยเพิ่งได้สองหน่วยเก็บมันค่ะ เก็บไปไว้ตู้เก็บไปไว้ตู้ฟักอ่าดีใจหลายค่ะพี่น้อง เป็ดอี้เหลียงที่เลี้ยงมาหกเดือนออกไข่สองสองห้างแล้วนะคะ พี่น้องค่ะจังได้ก็ฝากติดตามช่องเกษตรหลังบ้านนะคะ สุชาแนลค่ะ สวัสดีค่ะ